เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็เอาอิจิโกะตัวใหม่ เอ้ยเออใช่ตัวใหม่และตัวเก่าครับสีม่วง ทั้งคู่มารีวิวกันหน่อย ตัวที่เคยเป็น meta ม่วง แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ถูก ส่งให้ตัวใหม่นี้เป็น meta ม่วงนะฮะก็เอามา รีวิวคู่กันมาเปรียบเทียบนะฮะว่าใครดีใครเจ๋งแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบพร้อมๆกันในหน้าของ Ability กันเลยครับ ทั้งคู่นะครับเป็นยมทูตครับ ตัวแรกครับตัวเก่าครับสังหารอรัญคาสังหารไร้สังกัด ส่วนตัวใหม่สังหารยมทูตสังหารสแตนลิตเทิลครับผู้สังหารดีทั้งคู่ครับ แล้วก็มีลิงก์ลดคุณธรรมแรง 14สำหรับตัวแรก ส่วนตัวที่ 2 มีลิงก์ ความเสียหายแรง 20 แล้วก็ลดคุณธรรมแรง 12 ครับ ตัวที่ 2 ลิงก์ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อไปก็มาดูค่าพลังครับ ค่าพลังตัวแรกครับ SP อยู่ที่ 856 ครับ ส่วนตัวใหม่ 888 ครับ แล้วก็ Critical อยู่ที่ 364 ครับ ส่วนตัวใหม่ 386 ครับ ค่าพลังตรงนี้ก็ต่างกันลิบลับเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังอื่นๆก็ มีการมากน้อยมากน้อยสลับกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ เยอะ มากไปฝ่าตัวเก่าสักทีเดียวนะฮะ ก็แต่ว่า SP กับ Critical ค่าโจมตีหลักครับก็จะเยอะกว่านะฮะ ต่อไปมาดูเปรียบเทียบ ability ของ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกการโจมตีทั้งหมดไม่มีสถานะครับ ส่วนตัวที่ 2 การโจมตีทั้งหมดมีอ่อนแรงและ สถานะแผลฉกรรจ์ครับโจมตีใกล้เหมือนกัน ทางด้านของ passive ในตัวแรกนะฮะโกะม่วงเก่าบล็อกกระบลีของทุกสังกัดครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน แล้วก็ฟื้นฟูเมื่อเข้า field แล้วก็ passive ของตัวใหม่นะครับหลบฉุกเฉินบวก2เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน super armor ครับ มาดูทางด้านของ ability ครับ ability ครับ ความเสียหายปกติ 40 ครับ ความเสียหายไม่ตาย 60 ครับ ลด cool time แรง 14 แชร์การกันสถานะครับ แล้วก็ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรงครับ skill กว้างครับฮิตแรงบวก 2 ครับ แล้วก็ เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 100%ครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก 2 ทะลุกาดสีแดง โจมตีมุดดินบวกศัตรูแข็งแกร่งครับ มาดูทางด้านของ ตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่ ความเสียหายแรง 20%ลด cool time แรง 12
ลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมดครับ นั่นก็คือไม่ติดสถานะอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้แชร์นะฮะ ส่วนอิจิโกะตัวเก่าแชร์นะฮะ ตัวนี้ไม่แชร์ครับ มันก็เหมือนเหมือนกัน เพียงแต่ตัวเก่าเล่นแบบทีมแล้วได้ แต่ตัวเก่ามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการเล่นทีมนะ เพราะว่ามันมีทางด้านของตีไม่ติดสถานะแรงขึ้นไง
ขอบเขตถ้าโจมตีแรง skill กว้างครับ ฮิตแรงบวก2เลยพื้นฐานเหมือนกันเท่ากับตัวเมื่อกี้แล้วก็มีฮิตไม่ตายด้วยอ้าวแรงฝ่าแบบเห็นๆแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วก็ ติดสถานะผิดปกติบวก5วินาทีครับมีทางด้านของติดสถานะด้วย แล้วก็ควินซี่และยมทูตครับติดสถานะได้ง่ายขึ้นแบบไม่ระบุสีหมายความว่า2ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยตัวที่2เนี่ยตัวใหม่อ่ะติดสถานะได้ง่ายมากๆครับ แล้วก็มีทางด้านของแรงดันวิญญาณครับ ติดสถานะ ติดออนแรงบวก40ติดแผลฉกรรจ์บวก60ครับรวมกันเป็น100แล้วยังจะมีอันล่างนะฮะนั่นก็คือติดสถานะแรงดันวิญญาณบวก 80% ครับกลายเป็น180แล้วนะฮะติด1ครั้งแรง 180% นะฮะ ตอนนี้แรง300 400 400% แล้วครับบวกฮิตไม่ตายด้วย มีทางด้านของทะลุกัดสีแดงแล้วก็โจมตี ศัตรูซ่อนตัว ก็คือสรุปง่ายๆครับ ตัวใหม่แรงกว่า ตัวใหม่แรง 400% บวกฮิตไม่ตายส่วนตัวเก่าแรงประมาณ 300% ไม่มีฮิตไม่ตาย แต่ตัวเก่าผมว่า มันเล่นได้คล่องแคล่วสนุกดีกว่าแล้วก็ไปได้หลายด่านเพราะว่าตัวเก่ามีบล็อกกระหลบหลีกของทุกสังกัดครับส่วนตัวใหม่ไม่มีนะฮะ แต่นอกนั้นก็มีพื้นฐานคล้ายๆกันโจมตีมุดดินก็มี แล้วตัวเก่าก็ไปน้ำหอมใหญ่ได้แต่ว่ามันไม่ได้ drop อ่ะส่วนใหญ่จะโดนถีบออกนะฮะ ยกเว้นเราจะไปสร้างห้องเองนะ ก็ง่ายๆคือตัวเก่ามีประโยชน์แล้วก็ไปได้หลากหลายกว่าตัวใหม่ ไปได้หลากหลายเหมือนกันแต่ว่า สู้ตัวเก่าไม่ได้แต่ตัวใหม่แรงกว่าเยอะเลย ส่วนตัวเก่าแรงเหมือนกันแต่แรงสู้ตัวใหม่ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นกันว่า2ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาอันดับแรกดูการฟันปกติครับ ฟันปกติ มันก็คล้ายๆกันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นจะให้ดูความคล่องแคล่วฮะแต่นี่เดี๋ยวฟันก่อน ฟันปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เห็นไหมปึ๊บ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  การฟันคล้ายๆกันครับอีกอย่างอันนี้2ตัวนี้ไม่ได้เน้นเรื่องการฟันปกตินะเขาจะเน้นไปทางสาย skill มากกว่า ก็มาดูการพุ่งครับพุ่งปื๊ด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  พุ่งผมมองว่าพุ่งดีครับไม่แพ้กันเท่าไหร่ ไม่แพ้กันครับ ท่าหนึ่งครับยิงบีม ท่าหนึ่งยิงบีมบึ๊บ บึ๊บอ่ะไปดู อีกตัวครับตัวใหม่ครับว่าท่าหนึ่งเป็นไงท่าหนึ่งของตัวใหม่ครับ บึ๊บยิงบีมเหมือนกัน ฟาร์มเร็วพอๆกันเลย บึ๊บ เห็นไหม ท่าหนึ่งตัวเก่าตัวใหม่เหมือนกันครับสำหรับ skill ต่อไปดูท่า2ครับ ท่า2ตัวเก่าคือกลมๆกลมๆเหมือนท่า3เลยฮะ จะกลมๆโดยมีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับกลมๆสร้าง damage ในลักษณะกลมปุ๊บโอเค ไปดูทางด้านของตัวใหม่กันบ้าง ท่า2ของตัวใหม่นะครับ ปุ๊บพุ่งไปฟัน คล้ายๆไว้หรือว่าอิจิโกะเอ้ยไม่ใช่อิชิดะ7 ปีประมาณนั้นเลย พุ่งไปฟันนะฮะดูกันอีกทีครับสำหรับท่า2ปุ๊บพุ่งไปฟัน ท่า2เหมาะมากสำหรับอิจิโกะตัวนี้ ต่อไปเป็นท่า3ครับ ท่า3ทั่ว map อิจิโกะตัวเก่าเท่าทั่ว map นะฮะ ท่า3กว้างทั่ว map ครับปึ๊บ ใช้ได้เลยผ่าน ท่า3ของอิจิโกะตัวใหม่ครับ ปึ๊บฟันธรรมดา ต้องบอกก่อนว่าท่า3ของอิจิโกะตัวใหม่เป็นแบบชาร์จนะฮะ ฟันธรรมดาสร้าง damage เหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าจะเบาฝ่า อิจิโกะตัวเก่านะฮะแต่เขาเป็น damage แบบชาร์จครับเดี๋ยวมาดูการชาร์จกันเวลาชาร์จแล้วดีกว่าแล้วก็แรงกว่าแน่นอนแต่ต้องรู้จักใช้นะถ้ายืนใช้แบบยืนใช้โง่ๆนี่คือตายฟรีนะฮะ กดค้างไว้ครับ damage รัวๆแล้วก็ damage ระเบิด แจ๋วมากครับเจ๋งมาก ท่า3กดค้างไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะระหว่างกดค้างเราจะโดน damage จากศัตรูด้วยนะฮะทำให้ศัตรูชะงักตอนแรกนิดหน่อยเท่านั้นเอง ต่อไปเป็นไม้ตายครับ โคตรเท่ ไม้ตายไปเลย10 เต็ม 10ไปดูไม้ตายตัวเก่าครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับไม้ตายตัวเก่านะมันหันหลังมาแล้วก็แบบเท่แบบระเบิดอะแค่นั้นอะ มันเลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่วะ ไม้ตายตัวนี้ให้5 เต็ม 10พอ <laughs> โอเคมาสรุปโดยรวมครับคร่าวๆนะฮะ คือ skill ability ability ก่อนทางด้านของ ability ต่างๆนะฮะตัวใหม่ดูดีกว่าเยอะเลยเพราะว่า รวมกันแล้วได้ประมาณ 400% แถมมีฮิตไม่ตายด้วย ทางด้านของตัวเก่าก็เป็นแนวหน้าครับแรงประมาณ 300% ไม่มีฮิตไม่ตายนะ ถ้าพูดถึงประโยชน์นะฮะประโยชน์ตัวเก่าน่าจะดีกว่าครับไปได้หลายด่านไปได้ทุกที่เลย ส่วนตัวใหม่ก็ไปได้หลายด่านเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละฮะจะแพ้ตัวเก่าตรงที่ ตัวเก่ามันมีบล็อกคาร์บลีของทุกสังกัดไงส่วนตัวใหม่ไม่มีนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยไปเล่นด่านคัมภีร์ไม่ได้ครับ เนี่ยเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง แล้วก็ skill ครับ skill ตัวเก่าเล่นง่ายนะฮะ เล่นง่ายแล้วก็ดูดี skill ตัวใหม่ก็เล่นง่ายดูดีแต่ต้องทำความเข้าใจกับท่า3นิดนึง ทำความเข้าใจกันได้ดีแล้วก็จะเล่นได้ดีมากๆครับสำหรับ3ตัวใหม่นะฮะ ก็สรุปเลยคือก็มีดีมีไม่ดีแตกต่างกันไป ก็ อิจิโกะตัวใหม่ผมให้ดูดีครับ ให้เก่งกว่าเปรียบเทียบกันแล้วเก่งกว่าแน่นอน ส่วนตัวเก่า สู้ตัวใหม่ไม่ได้ก็จริง แต่ว่า มีทางด้านของประโยชน์ที่ว่าไปได้หลายด่านมากกว่านะฮะ ก็โอเค ก็คงจะจบไปสำหรับการเปรียบเทียบอิจิโกะตัวเก่าตัวใหม่สีม่วงในวันนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้แต่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะแล้ววันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ